สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ ค่ำคืนนี้หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อความรู้สึกลึกๆของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี่เป็นไพ่ของโดยรวมคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงาน และความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับอ่า ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณ เขาคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณความรู้สึกลึกๆของเขาตอนนี้เป็นยังไง เขาอยากบอกอะไรคุณในค่ำคืนนี้นะครับ ขอเช็คพลังงานในตัวตนมีไพ่ใบแรก เป็นไพ่พลังงานของไพ่ Page of Cups การเริ่มต้นการเปิดโอกาสหรือการที่เราเป็นฝ่ายที่น้อยใจกับความรู้สึก เหมือนเราเป็นฝ่ายที่รักเขาแคร์เขาในวันนั้น แต่เขากลับไม่เคยมองหันกลับมาแคร์ในความรู้สึกของเรานะ มีพลังงานไพ่ Justice กฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอคำมั่นคำสัญญา คนที่ผิดสัจจะคนที่ผิดคำพูดกำลังทุกข์ใจกำลังทรมานใจ หรือเป็นพลังงานไพ่ Justice เนี่ยคุณเป็นคนที่มีแบบแผน คุณเป็นคนที่มีเป้าหมายของตัวเอง คุณเป็นคนที่รักษาคำมั่นคำสัญญา ในคำพูดและคำมั่นคำสัญญาของเรานะ มีพลังงานไพ่ใน Knight of Wands การต่างกันโดยระยะทางความคิดถึงกำลังเดินทางมาหาคุณ หรือมีคนที่คิดถึงคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันในวันนั้นที่เขาเคยผิดสัญญากับคุณไป ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำกับอดีตที่ผ่านมา มีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่มีความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมาเหมือนเป็นไพ่การที่เรามีความอดทน ทุกคนมีความอดทน ทุกคนมีขีดจำกัดแห่งความอดทน แต่ตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่เดินหน้าแล้ว คุณจะไม่มองหันหลัง มองย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมา เหมือนคุณกำลังเลือกที่จะปล่อย ในวันที่คุณเลือกที่จะปล่อย มีคนที่จะกลับมา ลังมีคนที่กลับมายื้อคุณไว้นะ มีพลังงานไพ่ในหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลก ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้า หรือคุณไปรับรู้ความลับหรือการปกปิด สิ่งที่ซ่อนเร้นของเขามา หรือคุณรับรู้ในทุกๆอย่าง ในทุกๆเรื่องในทุกการกระทำของเขามาหมดแล้ว มีพลังงานไพ่ใน Knight of Cups เก้าถ้วยความไม่ได้เติมเต็มความไม่เอาใจใส่ หรือพบเจอกับคนที่เจ้าชู้คนที่คบไปเรื่อยคนที่รักไปเรื่อย เป็นพลังงานไพ่การที่ดูแลตัวเองหรือการเอาใจใส่ตัวเองในช่วงนี้ของพลังงานของไพ่ Eight of Wands ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอสำหรับคนที่ปรับเปลี่ยนสำหรับคนที่เปลี่ยนแปลงสำหรับคนที่แก้ไขนะครับเป็นพลังงานไพ่ Four of Swords ความนิ่งความเงียบคุณอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่นิ่งเป็นฝ่ายคุณที่เงียบเป็นฝ่ายคุณที่โฟกัสถึงเรื่องของตัวของเราเองซะมากกว่าในตอนนี้เหมือนเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อ่านใจคุณไม่ออกนะในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่นิ่งไปเป็นฝ่ายคุณที่เฉยชาไปเขาไม่รู้ใจคุณเหมือนแต่ก่อนแล้วว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมว่าคุณยังแคร์เขาอยู่ไหมมีพลังงานไพ่ Ten of Pentacles นะ ความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัวเงินเก็บเงินก้อนอนาคตที่เพิ่มพูนของคุณคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องการเงินคุณมีคนที่มีความหวังและอนาคตในเรื่องการเก็บหรือการที่คุณกับเขาเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตมีคนที่ทำให้ความรู้สึกของคุณต้องพังลงมามีพลังงานไพ่เก้าไม้เท้าเราไม่อยากที่จะเสียใจอีกเราไม่อยากที่จะผิดหวังอีกกับการกระทำของเขาแล้วในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่มันเหมือนกับการที่เรากลับมานิ่งหรือการที่เรากลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวของเราเองซะมากกว่าในช่วงนี้นะมีพลังงานไพ่ Judgment เป็นไพ่ของผลวิบากกรรมผลแห่งการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับการที่เรามีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาการพบเจอการพบเจอแล้วมาพบเจอกันเนี่ยเป็นพลังงานการที่ต่างฝ่ายต่างมีผลการกระทำหรือคำมั่นคำสัญญาจากอดีตชาติพบเจอคู่คนที่คุ้นเคยพบเจอคู่คนที่รู้ใจหรือการที่มีคนคนหนึ่งอยากกลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำกับอดีตที่ผ่านมาของเขาคนนั้นนะในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เป็นฝ่ายเราที่พยายามมากพอแล้วเป็นฝ่ายเราที่เลือกที่จะปล่อยเป็นฝ่ายเราที่เลือกที่จะเดินหน้าในตอนนี้ของเรานะในตอนนี้มันเหมือนมีพลังงานไพ่การที่มีความคิดถึงหรือการที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่นิ่งเป็นฝ่ายเขาที่กำลังกำลังทบทวนหรือกำลังคิดอยู่ในตอนนี้ของเขาว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่ทำผิดกับคุณไว้ทุกๆอย่างในความรักความสัมพันธ์ผิดคำมั่นผิดผิดคำสัญญาผิดสัจจะที่ให้ไว้ต่อกันแต่ตอนนี้มีคนที่ตื่นรู้มีคนที่คิดได้มีคนที่อยากวนย้อนอยากกลับมาเคลียร์ใจหรือเป็นฝ่ายเขาที่กลับมาชัดเจนกับคุณเป็นฝ่ายเขาที่ยอมรับผิดหรือการที่สำนึกผิดในตอนนี้ของเขานะอ่ะขอดูพลังงานไพ่ ในตัวตนของเขาคนนั้นนะครับว่าเขารู้สึกยังไงในตอนนี้นะอ่ะขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขา มีไพ่พลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดีโชคดีในวันนั้นที่กลับมาเห็นค่าในวันนี้เป็นไพ่แห่งการที่กลับมาเห็นคุณค่าในวันเวลาที่สายไปหรือเปล่าในวันเวลาที่ไม่มีคุณแล้วในวันเวลาที่พลัดพรากในวันเวลาที่เขากำลังโดดเดี่ยวและกำลังเหน็บหนาวเป็นไพ่แห่งการแอบมองแอบสืบแอบส่องคุณมินเป็นคนที่มีความหวังในอนาคตคุณมีแบบแผนคุณมีเป้าหมายเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียใจแอบมองคุณอยู่ห่างๆในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขากำลังจะทำให้ ตัวตนของเขากลับมามีคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ Knight of Cups การกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดี หรือการกัลยาณมิตรหรือการกลับมา ของคนคนหนึ่งที่กลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์ตอนนี้เหมือนเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่โดดเดี่ยวและเหน็บหนาว และอ้างว้างในตอนนี้นะ ในเส้นทางเดินที่วันข้างหน้า เขาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่เขารู้ว่าในวันเวลาปัจจุบัน เขาอยากพบเจอคุณ เขาอยากพูดคุยคุณ หรือต่างฝ่ายต่างเดินในคนละเส้นทาง เส้นทางที่เหน็บหนาว เส้นทางที่หนาวเหน็บ มีคนที่อยากกลับมาเหมือนเป็นคู่กับคุณนะ ความร้อนใจ ความร้อนกลลน ตอนนี้มีคนที่เสียคุณไม่ได้ มีคนที่กระวนกระวายใจอยู่นะ ในตอนนี้มันเหมือน Wheel of Fortune วันเวลา วันเวลาที่เขาไปเรียนรู้มาในวันเวลาที่ไม่มีคุณ แล้วในโชคชะตาเปลี่ยน วันเวลาเปลี่ยน มีคนที่อยากกลับมาอยู่ในห้วงวันเวลากับคุณ ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วพบเจอคุณเป็นคนแรก หรือการที่เขาอยากบอกคุณว่าอดีตที่ผ่านไปเขาสำนึกผิด เขาผิดแล้วกับสิ่งที่ผ่านมา เขาอยากเริ่มต้นใหม่ในวันที่เป็นของคุณ และเป็นความทรงจำดีๆในอนาคตที่คุณกับเขามีความอบอุ่นด้วยกันในอดีตที่ผ่านมาของคุณนะ มีพลังงานไพ่ใน Eight of Cups Eight of Cups การเริ่มต้นโอกาสความรักครั้งใหม่ ความรู้สึกเดิม ความรู้สึกเก่า หัวใจดวงเดิมที่เขากำลังคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยมีใจเดียวกัน หัวใจเดียวกัน หัวใจสองดวงที่รวมเป็นหนึ่งด้วยกันนะ มีพลังงานไพ่ Knight of King of Pentacles ราชาถือเหรียญ คุณเป็นคนที่รักใครยาก คุณได้รักใครแล้ว คุณพร้อมที่จะ support เกื้อกูล และเกื้อหนุนกับคนที่เขารัก การที่ในตอนเนี้ยมีคนที่อยากกลับมาทุ่มเท มีคนที่อยากกลับมาทำให้ความรู้สึกของคุณกลับมาเหมือนเดิม เป็นฝ่ายเขาที่หวงแหนกับเหรียญแห่งความรู้สึกกับหัวใจดวงที่เขาเคยทำให้สิ่งดีๆต้องหลุดมือเขาออกไปนะ มีพลังงานไพ่สิบดาบ เขาจมกับกองทุกข์ความเศร้าความเสียใจ เหมือนจมปากกับความคิดเก่าๆ ความคิดเดิมๆ ที่ยังเอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้ ยังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้ มีพลังงานไพ่ Ten of Pentacles Ten of Pentacles เป็นพลังงานไพ่ความคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยมีความฝัน เคยมีความหวัง เคยร่วมอนาคต เคยร่วมปัจจุบันร่วมกัน มีไพ่ของห้าดาบ ห้าดาบการเลิกราการหย่าร้าง คนที่รักกันเขาจะไม่ใช้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจกับคนที่เขารัก ในตอนนี้มีคนที่กำลังเจ็บปวดในคำพูดคำจาครั้งนั้น หรือเป็นฝ่ายเขาที่พ่ายแพ้กับหัวใจที่อบอุ่นดวงหนึ่ง ที่เคยมอบให้เขาความห่วงใยความผูกพัน การดูแลของคุณนะ คุณเคยให้กำลังใจเขาในวันที่เขาทุกข์ ในวันที่เขาเศร้า ในวันที่เขาเสียใจ ในวันที่เขาไม่เหลือใคร เขาคิดถึงคุณเป็นคนแรกนะ มีพลังงานไพ่เจ็ดดาบ เจ็ดดาบความหวาดระแวงการกระทำ เขาอาจจะ หวาดระแวงในสิ่งที่เขาทำนะ ไม่มีใครที่เชื่อมั่นในตัวเขาเพราะการที่โกหกหรือผิดคำมั่นคำสัญญา โอกาสแห่งการเริ่มต้นสิบดาบสิบไม้เท้าการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์สี่ไม้เท้าเป็นพลังงานไพ่การลงหลักการปักฐานการสร้างอนาคต เขาอยากกลับมาสร้างอนาคตไปด้วยกัน การที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตอนนี้คุณอาจจะไม่รีบร้อนกับความรู้สึกคุณเป็นคนที่อยู่ได้ ในวันที่เรานิ่งในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่กระวนกระวายโหยหา วันเก่าๆวันที่มีคุณคงไม่มีอีกแล้วในตอนนี้ของเขา The Fool เหมือนขาดทุกสิ่งทุกอย่างไปนะ มันไม่มีเป้าหมายในชีวิตของเขา คุณคือแรงผลักดันให้กับเขา ได้มีแรงก้าวต่อไป Queen of Wands ราชินีไฟ ด้วยเซนส์ของคุณ ด้วยความรู้สึกของคุณ คุณอ่านความคิดของเขาได้ คุณอ่านความรู้สึกของเขาได้ คุณรู้ถึงจิตใจลึกๆของเขาในตอนนี้ อาจจะเป็นการที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ทุกเรื่องของเขานะ มีพลังงานไพ่คุณรู้แม้กระทั่งคำพูดโกหกหรือคำพูดไม่จริง แต่กับคนที่เรารักเราให้อภัยกับเขาได้ แต่กับการที่ทำบ่อยๆ อาจจะเป็นการที่ในตอนเนี้ยเราอยากได้รับความเชื่อมั่นของคนคนหนึ่ง เราไม่อยากที่จะผิดหวังและเสียใจกับการกระทำของเขาอีกแล้ว The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส คุณเป็นไพ่ของ The Empress เนี่ยคือการที่เป็นที่หนึ่งสำหรับเขานะในตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาแล้วมาผูกพันกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ผลแห่งการกระทำที่เขาได้รับไป คือการที่เขาไปเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้ชัดเจน ใครคนนั้นก็ไม่ได้จริงใจ ใครคนนั้นก็ปิดบังหรือคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว ในตอนนี้เขาได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดในวันที่ภาครักแห่งความรู้สึกไม่ได้บอกคำว่ารักกับคนที่เขารักอีกแล้วในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่นั่งโดดเดี่ยวและนั่งนั่งคิดถึงคุณอยู่ หรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากหวนกลับหวนคืนส่งจิตส่งใจมาหาคุณในตอนนี้อยากให้คุณเปิดโอกาสอยากให้คุณเปิดใจให้กับเขาในสิ่งที่เขาทำผิดไป การที่คุณกับเขามีไพ่ของ Judgment เนี่ยคุณกับเขายังต้องมาพบมาเจอกันอยู่ดียังมีผลวิบากกรรมร่วมกันนะมีพลังงานไพ่ Six of Pentacles หกเหรียญ การดูแลการห่วงใยการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน ความช่วยเหลือและการดูแลนะมีพลังงานไพ่การปิดกั้นการมีกำแพงใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัด มีคนที่อยากตัดใจจากคุณพยายามตัดใจสักเท่าไหร่ ยิ่งรักคุณมากกว่าเดิม ยิ่งเพิ่มพูนในความรู้สึกเป็นฝ่ายเขาที่เจ็บในหัวใจที่ในวันนั้นทำไมถึงทำให้คนที่รักเขาที่สุดต้องเจ็บปวดได้นะ ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดและทบทวนและอยากกลับมาพูดคุยอยากติดต่อ เขาอยากติดต่อมาหาคุณแล้วอยากให้คุณตอบเขาด้วย เขาอยากรู้ใจคุณว่าคุณยังรักเขาอยู่ว่าคุณยังแคร์เขาอยู่หรือเปล่า ในตอนนี้มีพลังงานไพ่เก้าเหรียญคือการที่ในความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึกหวาดกลัว เขากลัวคุณไม่ให้อภัย เขากลัวคุณไม่ให้โอกาส ในวันที่เรานิ่งอยู่ใน ในมุมของเราหรือการที่เรากลับมาอยู่ในที่เดิมในมุมเดิมในแบบเดิมของเรานะ คุณเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง คุณเป็นคนที่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของเรานะ มีไพ่ของคนที่กำลังคิดถึงคุณหนักมาก โหยหาวันเก่าวันเดิมที่มันคงย้อนกลับไปไม่ได้ มีคนที่อยากพบเจอและบอกคำว่าเขาขอโทษเขาคิดถึงคุณ เขาอยากทำวันนี้ให้เป็นวันที่ดีสำหรับคุณและเขาอีกครั้งหนึ่งนะ อ่ะขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารมาหาคุณในค่ำคืนนี้ เขาอยากสื่อสารอะไรมาหาคุณนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขานะ มีไพ่ของ Wheel of Fortune นะ วันเวลาโชคชะตาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน ทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้ ความรักก็เช่นกัน ความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่เรารักกัน การร่วมการกระทำ การร่วมวันเวลา การร่วมอนาคต และการเป็นครอบครัวสร้างครอบครัวอย่างมั่นคงระหว่างคุณกับเขา มีพลังงานไพ่ห้าดาบ ห้าดาบความเลิกราการหย่าร้าง การมีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน ตอนนี้มีคนที่กลับมายอมในทุกๆอย่าง อยากได้หัวใจของคุณกลับคืนมา เขาอยากขอโทษคำพูดคำจาในวันนั้นที่ทำให้ผิดหวัง ทำให้เสียใจนะ มีพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสาร การทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นไพ่แห่งการพูดคุยการเคลียร์ใจ การเคลียร์ใจในการที่ลดอีโก้แล้วใช้ความรู้สึกใช้หัวใจที่ผูกพันคุยกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Fool The Fool เป็นพลังงานไพ่ความว่างเปล่า ในวันที่ไม่มีคุณแล้ว ในวันที่คุณจากไปเนี่ย เขารู้แล้วว่าความภาครักแห่งความรู้สึก มันเป็นเช่นไร วันที่โดดเดี่ยว วันที่อ้างว้าง วันเวลาที่มองไปทางไหนก็ไม่ได้เห็นคุณอีกแล้วนะ มีพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊แตก เขาก็รู้นะว่าความผิดกับของเขาเนี่ยทำให้คุณพังและเจ็บกับเขามาเยอะ แต่ตอนเนี้ยคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ยังไม่พร้อมที่จะให้อภัยกับเขาหรือเปล่า ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง คำมั่นคำสัญญา อยากให้คุณเชื่อใจกับเขาในคำมั่นคำสัญญาในครั้งนี้ คำมั่นคำสัญญาครั้งสุดท้ายที่เขาจะสัญญากับคุณนะ คนเราอาจจะมีการที่ในวันที่ผิดสัญญา ในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดกับคำมั่นคำสัญญาที่ผ่านมาเจ็ดไม้เท้าการปิดกั้นของคุณ การบล็อกของคุณ การมีกำแพงของคุณ คนที่รักกันเขาจะแคร์กับทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเขาพร้อมที่จะปกป้องและดูแลคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ในตอนนี้เขาจะทำทุกๆอย่างเพื่อที่จะให้คุณเปิดโอกาสและให้คุณให้อภัยนะ ในจัสติกเนี่ยคือการที่ถ้ากลับเข้ามาไม่ได้ชัดเจนหรือกลับเข้ามาแล้วยังผิดคำพูด ไม่เหมือนเดิมอีกคุณก็อาจจะตัดเขาออกจากความรักความสัมพันธ์นะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Magician The Magician การเรียนรู้การเริ่มต้นการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมา มีคนที่อยากกลับมาเรียนรู้กันใหม่นะ หรือการที่ก็ไปเรียนรู้โลกใหม่ เรียนรู้สิ่งต่างๆมา มีข้อเปรียบเทียบและมีข้อชั่งใจในความคิดของเขา ว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดในตอนนี้เป็นพลังงานไพ่ Eight of Swords นะ ความจริงและความชัดเจน มีคนที่อยากกลับมาชัดเจน มีคนที่อยากกลับมาเคลียร์ใจ มีพลังงานไพ่ใน Page of Swords เขาก็แอบสืบส่อง เขาแอบมองคุณอยู่ หรือการที่เขารู้ในทุกๆเรื่อง ตอนนี้ของคุณนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่อาจจะกลัวและไม่ไม่มีหน้าที่จะมาพบคุณ หรือการที่ได้มาพบเจอกันแล้ว แล้วได้มาเคลียร์ใจกันนะ มีพลังงานไพ่สามถ้วย ตอนนี้เขาอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่ไปพบเจอกับคนที่กินเที่ยวดื่มเล่นหวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขา Queen of Wands The High Priestess ความลับการปิดบังการซ่อนเร้น ความหงุดหงิด ความว้าวุ่น ความกังวลใจนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในสิบเหรียญนะมีพลังงานไพ่ Knight of Swords มีไพ่ของ Devil นะ Devil คือความพันธนาการ ความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง มีคนที่หลงไปกับสิ่งที่ผ่านมา ในวันที่คนหนึ่งตื่นรู้ ในวันที่คนคนหนึ่งคิดได้ เขากลับมาครั้งเนี้ยเขาจะคลั่งรักคุณ เขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้ว ด้วยความรู้สึกของคุณ คุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลง ของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ได้นะ เขาหงุดหงิดมาก เขาว้าวุ่นไปหมดในวันที่จากคุณไปแล้ว เหมือนคุณกำลังปล่อยเขาไป ให้เขาโดดเดี่ยวและอ้างว้าง ในตอนนี้เขาจะทำทุกวิถีทางที่จะได้ความรักและกลับคืนมาในความรักในความสัมพันธ์ หรือการที่เขากำลังพิสูจน์ในตัวของเขาเอง ทุ่มเทในเรื่องการงาน เพื่อจะกลับมาดูแลคุณในตอนนี้นะ มีพลังงานไพ่ใน Knight of Cups อัศวินถือถ้วยกัลยาณมิตรคนที่กลับมาช่วยเหลือและเกื้อกูลและเกื้อหนุนกันนะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะ คอยสนับสนุนและคอยดูแลหัวใจที่ผูกพันใจที่ผูกมัด มีพลังงานไพ่ใน Six of Swords ตอนนี้เขาก็ยัง move on ออกจากคุณไม่ได้นะครับ ให้กาลเวลาให้วันเวลาเนิ่นนานสักเพียงใด สิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ มันยังอยู่ในความทรงจำ มันยังอยู่ในความรู้สึกของเขา ในตอนนี้เหมือนเขาอาจที่เป็นฝ่ายที่กำลังเผชิญกับปัญหาและมรสุมในตอนนี้ของเขานะ มีพลังงานไพ่ Six of Pentacles Knight of Cups เก้าถ้วย ความรักและความเติมเต็ม Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ สิงโตที่เข้มแข็งกำลังกลับมา เหมือนยอมคุณในทุกๆอย่างในตอนเนี้ยเขาจะกลับมาเอาใจใส่คุณ พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะปกป้อง Page of Swords การเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่ง ขอโอกาสให้กับเขาได้แก้ไขในสิ่งที่เขาเคยผิดสัญญากับคุณกับอดีตที่ผ่านมานะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Queen of Wands เนี่ยด้วยความรู้สึกเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากกลับมามีหัวใจที่ เต้นไปพร้อมกันและรวมเป็นหนึ่งเดียวกันในความรักความสัมพันธ์ในเส้นทางเดินอีกวันข้างหน้าและในทุกๆวันที่เขาได้มาพบเจอคุณที่เขาได้พูดคุยกับคุณนะครับอขอดูพลังงานไพ่ใน ในสรุปและแนะนำให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะครับไพ่จะสรุป Knight of Wands นะ Knight of Wands คนที่ห่างไกลรู้ใจตัวเองแล้วว่ารักคุณแคร์คุณนะมีพลังงานไพ่ใน The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคนที่มีอีโก้เยอะฟอร์มเยอะฟอร์มมากกำลังเจ็บปวดในตอนนี้มีไพ่ของความคิดถึงความโหยหาคิดถึงคุณหนักมากได้รับผลแห่งการกระทำที่เจ็บปวดในความรู้สึกของเขามีพลังงานไพ่ Page of Pentacles นะเป็นพลังงานไพ่ การเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นสิ่งดีๆไปด้วยกันมีพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบเป็นพลังงานไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านความเข้มแข็งทหารตำรวจได้คุณเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวคุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งคุณเป็นคนที่เผชิญหน้ากับทุกปัญหาและแก้ไขกับทุกปัญหาในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่ผ่านกับเรื่องราวเจ็บปวดในเรื่องความรักมาไม่รู้กี่ครั้งต่ออีกครั้งตอนนี้จะเป็นฝ่ายคุณที่เข้มแข็ง เป็นฝ่ายคุณที่จะดูว่า ครั้งเนี้ยจะมีคนที่กลับมาเหมือน กลับมา ขอโอกาสแห่งการคืนดีนะมีพลังงานไพ่แปด แปดไม้แปดดาบนะครับความอึดอัดความว้าวุ่นความไม่สบายใจ เจ็ดถ้วยนะครับ คิดถึงความฝันคิดถึงความหวังเขาอยากมีคุณที่เป็นคนที่ร่วมความฝันและร่วมความหวังและเป็นอนาคตจัดเน้นเป็นไพ่ของพรหมลิขิตหรือการที่คู่คนที่คุ้นเคยคู่คนที่คุ้นตาคู่คนที่รู้ใจกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมมีพลังงานไพ่ใน King of Cup นะครับเป็นพลังงานไพ่แปดเหรียญแปดเหรียญมีพลังงานไพ่ Two of Cup เป็นพลังงานไพ่ความรักความผูกพันการมองตาการพบเจอการรู้ใจการเข้าใจในความรู้สึกการแคร์กับความรู้สึกของคนอีกคนหนึ่ง The Star ชาวกุมลัคนากุมจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันคุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ ไม่เหมือนใคร และเขาอยากมองดาวไปกับคุณหรือการที่เขาอยากกลับมาเป็นคู่คนที่อธิษฐานคู่คนที่สร้างบุญเกื้อกูลเกื้อหนุนในในการที่ได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะในตอนเนี้ยมีคนที่อยากให้คุณ ให้อภัยมีคนที่อยากให้คุณเปิดโอกาสมีคนที่อยากให้คุณเห็นในความรู้สึกที่เขารักคุณมากในตอนนี้นะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ